เห็น ที่ด่านอะไร มันไม่เชื่อที่ ยาก ทำอะไร
ตรงไหนดี โอ้
ว้าอ้าวอุ้ยหนูเป็นหัวเครื่อง
ใช่อ๋อเหรอ โดดมาร์กนู้นเหรอคะมา
ไม่รู้ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะลงไหน
เออลงนั้นก็ได้เดี๋ยวน่าจะไปเข้าแคมป์ได้อยู่เดี๋ยวยิงยิงเออ
ไมต้าไมต้า
อือหือ
ที่ไม่เคยเล่นนะด่านนี้นะก็ที่นั่ง
จริงจัง
อ๋อครับที่ได้ขึ้นไปผม
จานจานเห็นกอซิลล่าไหม
เห็นตะกี้อะครับ
มันอยู่ไหนเนี่ย
มันจะเสียงดังหน่อยๆนะ
เอาไม่เห็นกอซิลล่าเลยรอบนี้
แต่เราไปไมต้า
อ่ะฮะ
พี่มันมีหอคอยให้เราทำลาย
เห็นตอน
โอเค
เข้าเกมตอนแรก
ทำไมเจนี่โดดช้าจัง
ไม่รู้สิ มีคนลงไหมครับ
ไม่มีฮะโอ้เจนี่เจ้าของเครื่องบินนะพี่
เออ พี่ก็ไม่ทันได้คิดด้วยโทษที
ใครจะ
ใช่ไหม
ใครมันกล้าหือกล้าอือ
อืม มันไม่รู้จักจินนี่ซะแล้ว ถึงแม้จินนี่จะไม่มีนมแต่ว่าจินนี่
เนี่ย ยิงคมนะจ๊ะเอ้ยอะไรเนี่ย
เอ้ยอะไรกันครับเนี่ย <laughs> เฮ้ย
ตีนี้ใครลั่นหนึ่งครั้งปรับ20 บาท
อุ้ย โอ้
โอ้ยลั่นแค่สามคืนนี้ขอโทษ
เรียบร้อยอาจารย์
ไม่ได้ และต้องโอนมาให้หัวหน้าทีมอย่างหนู <laughs> แต่เพียงผู้เดียว
ต้องโอนนะ
อยู่ได้
เอ้ย
นี่ไงมีคนหรือบอทวะ
บอทบอทนะ
อยู่ทุ่งนาอยู่ทุ่งนา
บอทไหม
ไม่รู้ดิเดี๋ยวผมไปดูให้ นี่มันอยู่ อยู่
เธอเรารู้สึกว่าข้างหลังเราอะมันมีคนเว้ย เอ้ย เนี่ย โอ้ยเสียง
จะไปเที่ยวนั่นแหละที่
มันอยู่ไหนวะเนี่ย
พี่ ของหนู
ไม่อยากตื่นเต้นเลย กูได้เล่เอง
พี่
ครับ
หนูบอกว่าหนูขอ
มายิงดิมาจำเลย
คุณเอกผมดวงแล้วคุณเอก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 
อยู่ไหนอยู่ไหนครับอยู่ไหน ใช่อยู่ตรง
หน้าผมเลยนะผมไอ้ตรงนี้ตรงหอคอยอาจารย์
ผมวัด โอเคครับ
โหพี่
รักเรารักไปช่วยเพื่อนดิ
เออหอคอยไหนวะ
ออกคอยข้างหน้าไง
มันมีหอคอยด้วยเหรอ
หนีดิ
เนี่ยค่ะ
มันไม่ตอบเลย
ดูในแมปที่มันจะขาวๆแท่ง
อ๋ออ๋อเห็นละ เมื่อกี้มันไม่เห็น
ที่ตัวครับ
หน้าผมเลยอาจารย์
โอเคครับ
100 กว่าเมตร
Marked a location.
ๆไว้ โดนกอจิเหยียบไว้
อ๋อ
ใช่เหรอ
<laughs> มีคนโดนกอจิเหยียบ
เออ เนี่ยเห็นนะเห็นหน้าผมเลยเนี่ย เออน็อกไปดีคร
สวยสวย
ไหนั
บ ข้างบนมีข้างบนมีอาจารย์
มีข้างบนอีกอ่ะ
โอเคครับ
หมดครับ
สวยสวย
สวยครับ โอเคจริงนะ
เนี่ยสองตัวเนี่ยนะ
หมดยัง
น็อกสองครับ
มันจะมีอีกไหมนี่
ไม่รู้ติดเดียวกันไหมคิดว่า
แค่ตีเดียวกันเหรอ
แล้ววันนี้มันเปิดยังไงอะ
ต้องรออะไรวะ
ไม่รู้เดี๋ยวไม่เคยเล่น
รอพลังจากที่ตั้ง
ไม่เคยเล่นเหมือนกัน
ครั้งแรกเลย เจ๊ฮะ เขาก็รักกันใกล้ไป
เขาบอกให้ทำลาย ก็ก็ก็
ทำลายอะไร
แล้วเราจะทำลายยังไงอะ
ลองเอากระสุนยิงเข้าไปดูดิ
ของที่สาม
คำว่าทำลาย
ทีม
เออ เอ้ยตกใจหมด อย่างฟอดหน้า
ผมเหรอ
มันต้องทำยังไงวะเนี่ย
ไม่รู้อะ ระเบิดเหรอมีระเบิดไหม
เออหรือว่าจะเป็นอย่าง
ปาใส่ประตูดิ อย่าปาใส่ประตูข้างหน้าเนี่ย จานเนี่ยตรงเนี้ย
ใครมีระเบิด
ตรงนี้
ไม่มีแต่สมุก
ไม่ได้ฟาร์มเลยนี่เมื่อกี้ ไม่ทันได้ฟาร์มเลย
<laughs> มันเป็นเพราะฉันเอง
ใช่ไหมเขาให้บอกให้ทำลายใช่ไหม
ใช่ครับคิดว่าน่าจะใช่นะ เปิดแผนที่ดู แคมป์เอาไว้แคมป์
มีอะไรป่ะในนี้
เอาไว้แคมป์เหรอ
อืม
ก็ต้องเข้าไปแคมป์ได้
เออแล้วจะขึ้นข้างบนด้วยไง
เอ้ยบนหัวพี่มีคน
ของใครวะ
ในบ้านในบ้าน
อยู่นี่เฟ้ยเอองง คนหรือบอทวะเนี่ย
โดนหัวเลย
ไม่ทราบครับ
อุ้ย
บอทเหรอมึงจาน
นี่บอท
จาน
โอ้ย
ไม่บอก
ขอจะหมดแล้ว
ไอเนี้ยบอท
quest จะหมดแล้ว quest จะหมดแล้ว
เอ้ยอะไรอะไรอะไร
ไม่รู้ไม่รู้
โอ้โห โอ้โห
quest จะหมดแล้ว
โอ้โห
ขอบคุณครับ
โอ้โหโอ้ย
เอ้ยอีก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 
อะไร
เอ้ยยาย โอ้
ไม่เลย
ยา
ต้องวิ่งเลย
อ้าวมาเยอะ
ยา
โอ้ quest เขาจะหมดแล้วอ่ะ
Awesome. โอ้ยของหนูของหนู
บอดเยอะว่ะ
ที่นะ
มีอีกไหมเหรอของมันรอ
หมดแล้วครับ
<laughs>
เราต้องหาที่ฟาร์มนะครับเป็นอยู่แค่6
อะไรอะไร
นัดแล้วเนี่ย
อุ้ย อุ้ยเดี๋ยววัดจีจะมาทางนี้
เฮ้ยก็จี้ไหนมันอยู่ไหนเนี่ย
อยากคนน่ารักไหม
อยู่ตรงอยู่กลางทางอะ
ได้
ทำไมชื่อมันน่ารักจังวะ
กดจริง
มัน
อุ้ย
ตัวที่มันไม่น่ารัก
เฮ้ยไปบอลลูนกันไหม
ไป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 
คนเล่นเยอะไหน
นี่ไงบอลลูน ระหว่างไว้เอาไว้ดูก๊อตจิก๊อตจิจะไม่ทำเราใช่ไหมถ้าเราไปอยู่บอลลูนอะ
อืม คิดว่าน่าจะไม่ทำร้ายเรา
ไม่รู้เลย ไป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 วิ่งกันไปนี่อ่ะ
พวกพี่ยังไม่เคยเห็นก๊อตจินี่
ยังเลย ไม่เห็นก็ได้ไม่
ก็เพิ่งอัปเดตเมื่อกี้เองนะ
อืม
<laughs>
น่ารักมากครับตัวเล็กๆน่ารักน้องเลี้ยงง่ายไม่ดื้อไม่ซนไม่โวยวายด้วย
หรอ
ใช่
แล้วขับรถหนีทำไมตอนก๊อตจิหันมามอง
<laughs> อ๋อน้องกลัวน้องไม่เห็น อืม จานตรงเนี้ยมันมีคนฟาร์มเออ
โอ๊ยเราไปถึงก่อนที่เราจะไปบอลลูนทันไหมเนี่ยเราไม่มีรถ
โอ้ อือ
เอาจริงๆเสียงแม่งน่ากลัวใช่ไหม
เออเสียงน่ากลัวเหรอโคตรหลอนเลย
อืม อยู่ในเหมือนในหนังเลยอ่ะเด้เลย โอ้
ไปแล้วไปแล้ว
มันอยู่ไหนวะ
ถ้า
อยู่ข้างหน้าอาจารย์ทางเอ็นดี
ถ้าเกิดก๊อตจินี่เลยเราวิ่งหนีไม่ทัน
ที่แบบเพื่อนที่กู
วิ่งหารถก่อน
ใช่เถียงเราเลย ใช่ มันเดินมาทางนี้เกี่ยว มันเดินมาทางนี้
ก็จิมันเดินมาทางเราเนี่ย
เฮ้ยเขาจะมาแล้ว
เออเขาเดินมาทางเรา
เอาไงเดีย
ใช่ไงก็เนี่ย
เนี่ยอาจารย์
ยับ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 
ก็เส้นทางมันอะไม่เห็นเหรอ
อ๋อ
เอาไงอะ
เห็นปะ
เขามาตัดเราอาจารย์อ๋อเส้นทางเขาเดินตัดเรา
แล้วเปลี่ยนแปลงเหรอ
เออเราแม สงสารตัวเอง
โอ๊ยโอ๊ยอยู่ข้างหน้าแล้วนี่ไง
เรา ต้องหลบน้องเขาด้วยนะ
พ่นพิษอยู่
พี่ว่าวิ่งเข้าบ้านดีกว่าปะ
พ่นพิษ
วิ่งเข้าบ้าน
จะ
หนูอยาก
ดีกว่านะ
รอดเหรอวะ
ไปดูบอลลูนอ่ะ
ไป
มารับพี่ไปด้วยดิ
หนูมี buggy อย่างเดียวอ่ะ
พี่เข้าบ้านรอแล้วกัน นี่ก็ที่ล่าตอนสายแล้ว ว่ามันสนใจเรื่อง
ไปบอลลูนกัน
ไหนวะจันเสียงไม่อยู่ใกล้ๆแต่มันไม่เห็นตัวเลย
เยอะ
พี่จะมาแล้วเร็วๆขึ้นรถมา
ฮะ ไหนอะ
รับพี่เข้าบ้านเลยแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นไปมาแล้ว
โอ้ เค ตัวเบอร์เฮิมเลยหมี ไปขึ้นรถขึ้นรถบอลลูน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 
มา ยากแล้วหาย
เฮ้ยโอ้โหโอ้มันขนาดนั้นเหรอ
เออ เดี๋ยวดิ ไหนวะ
เออเราออกไม่ได้เด้อ
ไปวิ่งบอลลูนค่ะ
รู้นะ จะอยู่ที่ไป
เราออกไม่ได้
ต้อง
ได้ละ
โอ้นั่นตัว
โอเค
มันก็ไป
เอกไม่
อยู่ไหนแล้ว
อยู่สบายใจเลย
อุ้ย
ทำแล้ว
วิ่งจะไม่ทันแล้วนะ
เฮ้ยอย่าออกไป
เย็นลู โอ้
เข้าบ้านมันเข้าบ้าน
เฮ้ยมันเห็นนะนะ
มันไม่เห็นแล้วหรอกเรากั้นหายใจอยู่
โอเค
โอ้โหโคตรฮา
โอ้โหใครยิงไอ้บอทเฮีย
ไม่เห็นไม่ไปได้เลย
นี่แน่ นี่แน่
ผมไปได้รังบีนี่
พวกพี่ มาดูก๊อตจิกันเหรอ
มันไม่แบบว่าใคร
โอ้ย
โอ้ยใครโยนเหยียบอ่ะ
เอ๋ ซูมดูหน่อยสิ เฮ้ยเห็นฟันก๊อตจิด้วย
กับเรื่อง
โอ้โหโดน อ๋อขับมอเตอร์ไซค์มาเอาของเขาขับมอเตอร์ไซค์มาเอาของเฉยๆ
Awesome.
เฮ้ย อ๋อหันไปนู่นหันไปนู่นไป
เฮ้ยทำไมมันไม่ค่อยขยับเลยอ่ะพี่
ไม่รู้ได้ยินเสียงคนมั้ง มีมามีมา
มีใครโดนพ่นไฟใส่
ไม่รู้ มันตายใช่ไหมโอ้มันตาย
เร็วเร็วเร็ว
แล้วก็ซิล่าพ่นไฟใส่ชิบหาย
ยากตายตายเรื่อยๆนั้น
เร็วเร็วเร็ว
ตายเรื่อยๆ
เร็ว
มันหันมาแล้วมันหันมาแล้ว
ตายไม่ตาย
อยู่
เออวิ่ง
เออมัน
ที่
ไปนะ
ไปแล้วมันไม่เห็นเราอ่ะ
ไปนะ
เออ
เออ
มัน ดูลองดูดิผมไปเลย
น้อง
เดี๋ยวอย่างโอ้ยกดไปเยอะเลย
น้องไปไหนแล้ว
เฮ้ย
โอ้น้องเดินโคตรไว
อย่าบอกนะ
เฮ้ยมันสู้กับอะไรอ่ะนั่นน่ะมิ
เฮ้ย
เฮ้ย
เรียกใคร
ไอเอก
อย่าไม่
กูจะรอดไหมวะ
มีแคปไว้ด้วยมีแคปภาพไว้ด้วย
อยู่ในบ้านรอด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  ที่แบบ
เฮ้ย
เด็กก็ตาม
เอาไงเอาไง
เออ
เออชนะแล้ว
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
ทีเดียว
เดี๋ยว
เอา
เล่นคือเล่นลังไปอยู่เดียวข้างเดียว
ทำไมก็จิอันนี้ไม่ทำร้ายคนเหรอ
ผม ไม่ต้องเสีย
เออ
ทำร้ายทำร้ายอยู่นะมี
ไม่แบบ
ไม่
อยู่ที่ไหน
เขาจะเหยียบอย่างเดียวไม่ใช่เหรอ
ทำให้พ่นใส่ด้วยบางทีหันมาโดนเราก็โดนเหมือนกันแล้วก็ร่วมกัน
อ่ะ
เราต้องเข้าวงปะ
เดี๋ยว เออ
น้องโต๊ะ
มันต้องเติมต้องเติม
ฮัลโหล
ยิงเลย ติดมัน อะไรนะ ไม่ตาย
ยิงนอกเหรอ
ถ้าเราโดนหางมันจะเป็นไรไหม
ไม่เป็นไรหรอก
แต่ถ้าไปโดนหางนะครับตายนะครับ
เธอยิงนอกวงเหรอ โดนครับร่วมกันครับน็อกเลยครับ โดนแล้วก็น็อก
ตายครับตายเดียวเข้าไป
อ๋อตายเลยเหรอ
โอ๊ยไปไวจัง
ตายครับ
เออถ้าอยู่ในบ้านรอดเนี่ย ยังรับบอกว่าอยู่ในบ้านรอด
อืม อืม
มันจะวิ่งกลับมาอีกไหมอะ
ไม่อะไม่รู้
เอ๊ะเหรอ
เข้าวงก่อนนะ
ไปไปไป
ไม่ เดี๋ยว
ขี่รถไปไหนอ่ะไม่พา อุ๊ยเขาพังหอคอยอ่ะพี่
เฮ้ยไปดูดิไปดูดิไปมามาขึ้นมา
ไปดู
เขาเอาหางสะบัดใส่หอคอย
โอเค มันต้องมีอะไรแน่เลยว่ะ
นี่ไงหมันไส้
เฮ้ย เออหอคอยแตกแล้วจริงด้วย
เหมือนเราอยู่สวนสัตว์แล้วมันนั่งดูสัตว์อยู่
มันดีครับ ว่า
โอ๊ยเข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว
Marked a location.
อ๋อต้อง
อ๋อ
ครับ
เออ
อ๋อนี่ไงบอลลูน
แล้ว
ใจเป็นรักเงียบยัง
เจอบอลลูนแล้วรับขึ้นมากูป่ะ
เอออยู่ไหนวะ
มี M
ไว้ไม่โดนไว้
นี่ข้างหน้าเนี่ยกูเลย
เป็น M24 อ่ะมี
คือไม่เป็นเพื่อนคุณ
ไม่มีอะไรเลย
อ๋อบอลลูนอยู่เนี่ย
ใช่ตอนนี้เป็นรักเงียบยัง
ไม่มีอะไรแต่เก็บใหญ่เลยนะ
ไม่มีอะไรเลย
ขึ้นมา
ไปเลย
ขึ้น
โอ๊ย หางจะฟาดโดนไหม
ขึ้นมา ขึ้นมารักขึ้นมา
อือ
เดี๋ยวมันก่อนก่อน
เฮ้ย
คิดว่าเพื่อน
น้องจะตายแล้วพี่
เขาว่าไงวะ
รอไม่ขึ้น
เอ้ยเอ้ยเป็นเสียวหางนะ
รอไม่ขึ้นอีก
เฮ้ยมีคนอยู่ทางนั้น
Marked a location.
ไหนอะ
มีคนอยู่ทางนั้น
ต้องให้ไฟติดก่อนนี่
ใช่เหรอ
อันนี้ไฟ
อ๋อ
อ๋อ
โอ๊ย
ไป เฮ้ย
หลุดมา
อ๋อเจนนี่โดนเนี่ยโดนอะไรอ่ะ
โอ๊ย
น้อง
โอ๊ยทำไมมันยังมีได้
ขอไปด้วย เอ้าบังคับได้ด้วย ไม่ได้
พี่เจนี่ไม่มีอ่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้พี่
มันได้มาท้ายรูปอะ มันว่าพี่
Awesome. Thanks.
ไปถอยเถอะ
เดี๋ยวบอลลูนนี่คืออะไร
มันไกลนะมิ
มันขึ้น
อุ้ย โดนนะฮะนั้นโดนหรือเปล่า
เนี่ยโยเห็นหน้าพี่
บอลลูนนี่คืออะไร
เห็นไหนเห็นไหน
มัน
ยิงกู
นะครับ
ทำไมกูไม่
เออ
โต
ไปดูยามันไปดูยามัน
ไป นะ
มีไปดูยามัน
ดูก็จิล่ามาดิ
เดี๋ยวพี่ขับรถไปรัก
ไอ้รักมึงหยุดบังคับบอลลูนดิกูปล่อยก่อนดิ
นี่ใส่ง่ายบักอะบักจริง
กูไม่เห็นบ้านตัวเอง
ขึ้นกับลงใช่
เอาลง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 
อุ้ยเขาปาสโมกมีเพื่อนมีเพื่อน
กูว่าได้มันบังคับไม่ได้
ฮะ
แต่มันขึ้นสูงเหรอ
มีบอทด้วยนะ
ดีเซส
อะไรกันครับเนี่ย โอ้ยเพื่อนยิงแล้วอ่ะ
มีวิ่งเข้าวงไหม
วงเลงเป้ามึง
มีขับแทนหน่อยดิ
แน่นอน
มีคนขับเข้าวงนะ
บักกี้เราอยู่ไหนเมื่อกี้
รถซ้ายมือปะ
พี่
ทีมได้ปะ
คน
ไอ้เฮียมีคนเหรอ
คนครับคน
ออกก่อนออกก่อนออกก่อน
อยู่หน้าบ้านเพื่อนอยู่หน้าบ้าน
อ่าฮะ
ออก ซ้ายมาละ
Enemies ahead!
สวย
ไม่ได้เก่ง พวกพี่เข้าวงอะไร พี่มิกระวังมัน
ไม่ไปอีกแล้ว
ครับ โอ้หยิบเลยหยิบเลย เฮ้ยเอาหมดหลังมีอีกหลังซ้าย
เป็นเหมือนจิตเด้งตรงครับ
นี่ไงสไนป์มอ
ไม่ใช่
รักเล่น
จานเสียงปืนทางซ้ายมือผมได้ยินเสียงทางทิศจากเอ็นอะ
โอเคครับ
งั้นเลยก็ได้ บ้านหรือเปล่า
เนี่ยตรงสโมก
ไหน
จอดเนี่ยอาจารย์สวย
ขึ้นมือนี้ก็ได้
ให้ได้ได้ได้ดีครับดีครับ เยี่ยมเลย
นี่สโมกโอ้โหเยอะเลย
เฮ้ย
ล็อกหนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อมีใกล้หน้าเราด้วยเออมีใกล้หน้าเราขึ้นแล้วขึ้นรถแล้วนะขวามืออาจารย์
เอ้ยมันมีแถวนี้ด้วย
ชนแล้วนะชนถอยไปข้างหลังแล้ว
เฮ้ยทำไม
อาจารย์ดึงได้อยู่อาจารย์ตัวเนี้ย
ดึงอยู่ดึง
Marked a location.
มีหนึ่งตัว
ไป
นี่
ทุกคนก่อน
Awesome.
ขอบคุณครับ
เนี่ยให้ผม mark ไหมไอ้ตรง
Awesome.
mark มาวิ่งเห็นไหมวิ่งเห็นน่ะ
กินไม่ได้
มันคือมันมีคนตายในลำพูน
โดนหลายมุมเลยอะ
เป็นหลายมุมนะครับ ไอ้ฝั่งเนี่ยผมยิงน็อกไว้ตัวหนึ่งเมื่อกี้
นี่ตรง นี้
Marked a location.
รถมาแล้ว
โดน ช้าช้าช้า
อุ้ย เอาระเบิดไปเลย
อืม กดผิด
โอ้โห
ชุบก่อนชุบก่อนได้อยู่
หนูเกาะหนึ่งอ่ะ
ตอนหนึ่งเหมือนกันครับ
เปียเกาะหนึ่งเกาะหนึ่งหมวกหนึ่ง
ช้าละ โอ้
เอา
มันรวมตี้เหรอวะมันไม่ยิงกันเองเหรอ
อืม
มันไม่ยิงกันเองเนาะยิงแต่พวกเราอย่างเดียวเลยสองสามตี้รวมกัน